สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งใน CHAY Hobby นะครับผม ครั้งนี้อยู่กับ รถเหล็ก Nissan GT-R R สามสิบห้า นะครับผม จากค่าย Time Micro นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวรถกันเลยดีกว่ามาในซีลพลาสติกแน่นหนาเลยนะครับ หลังจากแกะซีลออกแล้วนะครับผม ก็จะเป็นกล่องพลาสติกนะครับผม กล่องใส และด้านนอกก็จะเป็นตัวแพ็กเกจกระดาษคาดลายแดงดำมาสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ลองเปิดดูนะนี่ครับตัวนี้จะมี figure แถมมาให้ด้วยนะครับผม figure ก็เป็นผู้หญิง เดี๋ยวให้ดู figure ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เล่นกับ เอาไว้เล่นกับตัวรถนะครับ เป็นผู้หญิงตัวจิ๋วเดียว เป็นท่านั่งนะครับนะครับ แบบเซ็กซี่เลย มาในชุดรัดรูปสีแดง เดี๋ยวเราแยกมากันนะครับ ตัวรถเป็น GTR R สามสิบห้า นะครับผม ดูจากด้านหน้านะครับ ลายคาดเป็นลายสีแดงกับดำนะครับผม มาในแม็กสีดำเหมือนกัน มาดูรายละเอียดตัวรถเลยกันครับ นะครับ ด้านหน้าตัวรถก็จะมีโลโก้ เห็นใช่ไหมอ่ะ โลโก้เล็กๆ ตรง ตรงนี้ครับ เขียนว่า GTR แล้วก็มีบนฝากระโปรงก็จะสกรีนว่า Nissan แล้วก็เป็นสกรีนของ Liberty Walk นะครับผม ไฟหน้าเป็นพลาสติกใสนะครับผม ฝากระโปรงมีเจาะรูเป็นช่องระบายอากาศด้วยนะครับผม แล้วก็มีสกรีนว่า Nismo นะครับรายละเอียดโดยรวม มีลิ้นหน้ามามาในชุดแต่งนะครับ ก็คือชุดแต่งของ Liberty Walk นั่นแหละครับ ส่วนด้านข้างรถมาในแม็กสีดำนะครับผม ด้านข้างก็คาดลายเป็นชื่อเดียวกับแบรนด์ชุดแต่ง แล้วก็มีสกรีนเป็นเบอร์ห้า มีลิ้นด้านข้างทุกจุดเลยนะครับ เป็นเขียนว่า Liberty Walk นะครับ มีกระจกข้างสีดำ ล้อแม็กดำเป็นล้อยางนะผม แล้วก็ภายในจะมีดิสเบรก แต่มันเห็นไม่ชัดนะ น่าจะไม่เห็นนะครับ และตัวด้านหลังตามสไตล์ครับ ไฟโดนัทที่เขาเรียกว่าโดนัทของค่าย จี ที อาร์ แล้วก็มีท่อออกมาทางด้านซ้ายด้านขวาเป็นท่อคู่นะครับผม แล้วก็วิ่งหลังส่งสปอร์ต แล้วก็สกรีนเหมือนเดิม Liberty Walk นะครับผม ด้านหลังตัวไฟก็เป็นพลาสติกใสนะครับผม ไม่ได้แต้มสี คือไม่ใช่เป็นสีแต้มครับ ตัวรถด้านขวา มีฝาน้ำมันที่จับประตูตัวกระจก ลายสกรีนเหมือนกันเลยทั้งคัน ด้านบนหลังคานะครับ กระจกหน้า มีการปัดน้ำฝน มีสกรีนว่า Nissan Skyline บนหลังคาเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็ด้านท้ายรถก็เหมือนเดิม เห็นกระจกท้ายแล้วจะมีเส้นของอ่าตัดหมอก ซึ่งเก็บรายละเอียดมาดีเหมือนเดิมของ Time Micro นะครับผม แล้วก็เนี่ยครับตัวกระจกข้างเห็นไหม ไม่น่าจะเห็น มันเล็กอะนะ ช่วงนี้เนี่ยครับ เขาเก็บรายละเอียดมาเป็นเหมือนกระจกจริงๆครับ มันสามารถมองสะท้อนได้ ตัวรถเปิดประตูไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ไม่มีจุดไหนเปิดได้เลย แต่ตัวใต้ท้องอ่ะจะมีสกรูยึดตัวรถมาติดกับแผ่น อ่า ผมเรียกว่าแผ่นเพจแล้วกัน ที่ยึดตัวรถ แล้วก็มีนี่ครับ เป็นเพจสีเงินสวยงามเลย น่าจะเป็นการเลเซอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ เขียนว่า Nissan GT-R Time Micro หนึ่งต่อหกสิบสี่ นะครับผม ของ Time Micro นี่ผมมีเป็นคันที่สองนะ ถือว่าผมชอบครับ รายละเอียดตัวรถเก็บมาสวยงามเลยครับ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ